เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้านี้วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่คือบวรราชธานีอโศกค่ะ บริเวณหน้าผาแหงนนะคะ ตอนนี้ที่บริเวณหน้าผาแหงนกำลังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ น้ำตกผาแหงนจะเปลี่ยนรูปโฉมใหม่เมื่อเปิดหมู่บ้านในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ ในช่วงนี้เป็นการปรับพื้นที่ทำลำธารใหม่ วันนี้รถแมคโครก็กำลังจัดก้อนหินนะคะ ในอนาคต เราจะมีลำธารให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันแบบสบายๆ ไม่น่ากลัว เพราะว่าทำเป็นลำธารตื้นๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นวันนี้ยังอยู่ในสภาพนี้นะคะ ลำธารตื้นๆ ก็จะเป็นลำธารน้ำไหลเย็นฉ่ำในอนาคตนะคะ และตอนนี้ศิลปินก็นำสัตว์ต่างๆมาจัดเรียงไว้ ตอนนี้ดูบรรยากาศที่กำลังทำค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นหน้าองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิตนะคะ หรือว่าองค์พระพุทโธค่ะ ก็ยังคงเป็นลานหินที่มีความกว้าง เป็นที่สามารถทำกิจกรรมในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาได้นะคะ พอลงมาก็จะเป็นลำธารน้ำไหล แล้วก็เจริญธรรมค่ะ บริเวณที่รถแมคโครกำลังทำก็จะเป็นพื้นที่ที่ญาติโยมจะสามารถนั่งฟังธรรมได้ นี่จินตนาการในวันที่พวกเราได้ฟังธรรมะพ่อครูที่ลานแก่งสะโพบริเวณนี้นะคะ ผาแหงนก็ยังคงตั้งตระหง่าน และลองจินตนาการดูว่าในวันที่ปล่อยน้ำตกลงมาจะมีความงดงามขนาดไหนนะคะ ช่วงนี้ช่างก็กำลังทำลำลำธารค่ะ ค่ะ ยังคงมาทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ น้องหม่องกำลังทำตัว เอ๊ะ คาดว่าเป็นแมวน้ำหรือเปล่านะ หม่องเจริญธรรมครับ หม่องมาทักทายอาปะหน่อยสิหันหน้ามาทางนี้นิดนึง อันนี้คือแมวน้ำหรือเปล่าครับ เจริญธรรมนะคะ
แมวน้ำครับ
อ๋อ จะเป็นแมวน้ำสามตัวที่อยู่ลำธาร
เอามาบูรณะใหม่
อ๋อ ที่ที่เรายกมาจากลานหินด้านหน้านะเนาะ
ครับ
คือมาเห็นวันนี้แล้วรู้สึกว่างานงานดำเนินอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เป็นรูปเป็นร่างมากเลยเนาะ
<laughs> งานมัน ครับ เพราะว่ามัน ต้องเร่งทำเผื่อฝนตกเผื่อน้ำท่วมอะไรด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เกิดช่วงนี้ยิ่งฝนตกต่อเนื่องทุกวัน
บางวันฝนตกก็ไม่ได้ทำก็หยุด
เออ ใช่เห็นอยู่ งานก็เลยค้างเป็นระยะระยะเนาะ ก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะจะจะชมตอนมันสวยๆ วันนี้อาป่าเดินผ่านมาพอดีก็เลยเก็บภาพไว้หน่อย ประทับใจทีมทำงานนะคะ คนที่ขับรถแมคโฮก็คือ อาชัดดีมากนะคะ ตอนนี้ก็ยัง คงปฏิบัติการ ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะคะญาติพี่น้อง ให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่บริเวณ ลานแก่งสะโพ บวรราชธานีอโศก นี่คือสภาพณวันนี้ค่ะ ในอนาคตด้านหน้าที่เป็นแอ่งน้ำเล็กๆนี้จะเป็นคลองนะคะ จะเป็นคลองล้อมรอบ บริเวณที่รถแมคโฮกำลังทำงานอยู่ นั่นก็คือจะเป็นที่สูงที่พวกเราสามารถทำกิจกรรมได้ ต่อไปในเวลาที่พวกเราเปิดน้ำตกจากองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิตร บริเวณตรงกลางนั้นก็จะไม่เปียกค่ะ น้ำก็จะไหลผ่านลำคลอง ซึ่งเป็นคลอง ล้อมรอบเป็นเกาะเล็กๆนะคะ นี่ก็คือการปรับปรุงใหม่ สภาพเดิมก็คือน้ำจะไหล จาก หน้าองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิตรลงมาเลยนะคะ ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมอย่างเช่นนั่งฟังธรรมได้ ในปีนี้ก็เลยมีการปรับปรุงใหม่ ซึ่งเป็นแนวความคิดเป็นความคิดเป็นจินตนาการของท่านสมณะคมคิดทันตาภาโว ที่ท่านจะปรับปรุงบริเวณลานแก่งสะโพ ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับญาติพี่น้องที่มาเยี่ยมเยือนบวรราชธานีอโศกนะคะ ตรงนั้นที่เห็นเป็นสีฟ้าก็คือซางไลเดอร์ หรือว่าสไลเดอร์นะคะ หลายๆคนที่เคยมาเล่นสไลเดอร์ที่บ้านราชก็คงจะ ยังจำบรรยากาศเก่าๆได้ ในวันนี้ก็จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ และบริเวณนี้ที่แต่ก่อนเคยเป็นสระให้เด็กๆได้กระโดดน้ำ ตอนนี้ถมดินนะคะ ถมดินเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือผาแหงนนะคะ ให้เห็นยังคงตั้งตระหง่านเด่นเห็นไกลอยู่ที่บวรราชธานีอโศก ตอนนี้ยังไม่เปิดน้ำตกนะคะ สำหรับบริเวณที่เป็นลาน เราเอาดินมาถมไว้เต็มนี้ในอนาคตก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะพี่น้อง ใครที่ต้องการที่จะมาว่ายน้ำต่อไปนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็เป็นความกรุณาของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ ที่ท่านดำริอยากจะให้พื้นที่ในบวรราชธานีอโศก ให้พี่น้องได้มีโอกาสมาใช้ประโยชน์ร่วมด้วย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีธรรมะบริการให้ฟังทั้งทางออนไลน์ หรือว่าในอนาคตในอนาคตใครจะมาสนทนาธรรมกับท่านสมณะอย่างนี้นะคะ มาวัดแล้วก็ต้องมาพูดคุยมาอ่าถามปัญหาที่ข้องใจในเรื่องของการดำเนินชีวิตทำอย่างไรจะไม่ทุกข์ ในภาพที่เห็นก็คือท่านสมณะคมคิดนะคะ ซึ่งท่านกำลังออกเหล็ก ตรงนี้ท่านเล่าให้ฟังว่าจะทำเป็นอ่าเป็นเหมือนขอบ เพื่อจะเอาดินมาถมให้เป็นระดับที่มีความเสมอนะคะ แล้วก็ทำความแข็งแรง ต่อไปก็จะทำเป็นสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้นำภาพการทำงานที่บริเวณลานแก่งสะโพมาให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ทั้งนักบวชทั้งฆราวาสญาติโยมที่ทำอยู่จุดนี้ ในอนาคตก็จะเป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทุกคนมาใช้ประโยชน์ ร่วมกันได้นะคะเรียนก็ขอนำภาพบรรยากาศที่บวรราชธานีอโศกในมุมนี้มาฝากค่ะ ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีนะคะทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีโอกาสก็มาที่บวรราชธานีอโศก จะเปิดหมู่บ้านในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ